ขายดีมากนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับเวฟ125 ตัวล้อแม็กนะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 นะฮะพฤศจิกา 2566 นะครับ วันนี้ก็ปล่อย1คันนะครับสำหรับ Honda Wave 125 สีแดงเทานะครับคันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็มี Honda Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปมาแนะนำนะฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงเทานะครับ วันนี้ลงให้นี่รวมทุกอย่างเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 21 นะฮะพฤศจิกายนนะ2566 นะครับ วันนี้ก็ปล่อย1คันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัว 2023 นะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ สีก็จะเป็นสีแดงเทานะครับเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเข้มๆนะฮะนี่ฮะ สำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะฮะที่จะซื้อรถสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับวันนี้ก็มี Honda Wave 125 นะครับสี แดงเทานะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดของ Honda Wave 125 เลยนะครับวันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็รอส่งมอบลูกค้านะครับก็เลยมา รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว 2023 สีแดงเทาตัวนี้นะครับผมนะ เนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงานะครับแต่เป็นสีแดงเข้มนะครับนี่ฮะ ส่วนสีเทาก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ สีเทาก็จะมีแค่ 2-3 ชิ้นตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะฮะฝาครอบแบตเตอรี่ตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเงานะฮะตัวใหม่ก็จะมีช่องใส่ของตรงนี้นะฮะ แล้วก็ระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะสำหรับเวฟ125นะครับนี่ฮะแล้วก็มีสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะล็อกคอแล้วก็สตาร์ทเครื่องตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยสีเขาสวยนะครับเป็นสีแดง สีแดงออกเข้มๆนะฮะสีเหมือนเปลือกมังคุดนะครับผมนะฮะนี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 13 พฤศจิกายนนะฮะ 2566 นะฮะส่วนวันนี้วันที่ 21 นะฮะขายได้แล้วนะครับผมนะ แล้วก็ Honda Wave 125 ก็จะมี LED ก็จะเป็นไฟท้ายนะฮะกับไฟหน้านะฮะก็คือระบบไฟ LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำออกด้านๆนะฮะ ขนาดยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะนี่ฮะ80/90 ขอบ 17 นิ้วนะยางนอกใช้ของ V Rubber นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับสำหรับท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะราคาไม่สูงมากนะฮะแนะนำตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับเพราะว่า อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับผมนะ ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 57,530 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับจ่าย 57,530 บาทนี่ รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็คู่มือนะฮะอีก 45 วันนะครับผมนะฮะ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากทำประกันรถหายก็ทำเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าเงินสดนี่เราไม่ได้บังคับนะฮะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะฮะถ้าทำก็ จ่ายเพิ่มอีก950 บาทนะฮะสำหรับ1ปีนะฮะส่วน2ปีก็ 1,300 นะฮะสำหรับประกันรถหายนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะครับเนี่ย ข้างหน้าสวยนะครับเนี่ยไฟหน้า LED นะฮะแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็สีแดงทั้งหมดเลยนะครับ สีแดงใหม่ก็สวยนะครับเนี่ยสวยมากเลยนะครับสีนี้ ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกแบบ1 pot นะครับหรือว่า1ลูกสูบนะครับผมนะฮะแล้วก็ ใช้ระบบยางในอยู่นะครับสำหรับเวฟ125นะยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายยาง V Rubber นะครับ นี่ฮะถ้าเป็นตัว125นี่จะไม่มีสายไมล์เหมือน110นะครับเพราะว่าเป็นระบบไมล์แบบดิจิตอลนะฮะ ขนาดยางหน้านี่70/90นะฮะขอบ17นิ้วนะ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์125 cc นะฮะเป็นระบบหัวฉีด PGM-FI นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่50มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับแล้วก็เปลี่ยนระบบเกียร์นะฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์วนนะฮะ1 ถึง 4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่สามารถเหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์นี่ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีนะฮะ30,000 กิโลเมตรนะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะ ครั้งแรก 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะฮะ ตัวนี้ภาพออกก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีตะเข็บตรงนี้นะครับผมนะฮะ ส่วนถังน้ำมันนะฮะถังนี้ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับจุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ นี่ฮะสีแดงกันตกก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะฮะ หมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ U-Box ก็ใหญ่นะฮะใส่ของได้เยอะนะฮะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะเติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับผมนะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถก็ตามนี้เลยนะฮะ 56,500 ก็คือราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะแต่ว่าร้านเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะของเราก็ จ่ายรับรถอยู่ที่ 55,530 บาทนะอันนี้คือราคา พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ เนี่ยสมุดรับประกันก็นี่ฮะรับประกัน ทั้งคัน3ปี 30,000 กิโลเมตรนะฮะรับประกันระบบหัวฉีดได้5ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะ ส่วนเครื่องมือก็จะมีแค่นี้นะครับนี่ฮะบล็อกหัวเทียนกับไขควงนะฮะสำหรับเวฟ125นะครับผมนะ นี่ฮะสวยนะครับระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ ส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับเปิดเบาะ แล้วก็ล็อกคอก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับถ้าใส่ตะกร้าหน้าก็371 บาทนะฮะสำหรับของแท้นะส่วนกันลายนี่161 บาทนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าไม่ใส่นะครับเพราะว่า น้องยังวัยรุ่นอยู่นะก็เลยเอาแบบ ตัวรถเลยนะครับผมนะฮะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะเพราะว่า มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะฮะโทรเข้ามานะฮะสอบถามเข้ามาว่าร้านเราอยู่ที่ไหนนะร้านเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะฮะ แล้วก็ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็สามารถซื้อได้นะครับส่วนนอกพื้นที่ก็ซื้อเงินสดได้นะครับ ก็จัดส่งก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะฮะว่าจะให้เราส่งทางไหนนะฮะก็จะมีส่งทาง ไปรษณีย์นะฮะถ้าติดกับสถานีรถไฟก็สามารถส่งทางรถไฟได้นะครับหรือว่าจะส่งทางขนส่งก็ได้นะครับแต่ว่าค่าขนส่งนี่เพื่อนๆพี่ๆนี่ออกเองนะครับผมนะเพราะว่าอันนี้คือราคาที่ร้านของเราจัดโปรโมชั่นนะฮะราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะปี 2023 นะครับ มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีแดงเทานะฮะ ขาวแดงนะฮะดำเทาแล้วก็สีเทาน้ำเงินนะครับผมนะ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่2รุ่นนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับก็จะมีล้อซี่ลวดกับตัวล้อแม็กนะฮะล้อซี่ลวดก็มีอยู่3สีนะฮะก็จะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะส่วนล้อซี่ลวดนี่ราคาอยู่ที่ 55,530 บาทนะฮะล้อซี่ลวดจะถูกกว่าตัวล้อแม็กอยู่ประมาณ 2,000 นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับร่างกายแข็งแรงนะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ